สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ มาเบิ้งห้วยบงเก้าศูนย์นะครับเริ่มเริ่มลกแล้วครับพอฝนมาเนี่ยนะครับ เข้าไปบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับลงยาแล้วล่ะ เบิ้งไปเบิ้งมาออฟมันเป็นห้วยบงแบบ แตกก้านได้เลยออฟเอ้ยนะครับ มันมีหลายก้านเนี่ย เนี่ยนะครับ มันเป็นห้วยบงจังซี่ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ โอ้เข้าไปยากแล้วพี่น้องตั้งร่องห่างๆเพราะมันเป็นภูมิมันเต็มมืดมืดมืดอื้อคือเลยครับพี่น้อง ผมยากเข้าไปยากแล้วล่ะนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มนะ นะครับ เข้าไปยากแล้วครับมันเปียกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิผ้าเข้าไปเบิ้งนะครับ อ๋อมันเป็นกิ่งกะออฟ นะครับ นี่นะ นะครับ นี่ขนาดตั้งร่องหนาๆแล้วนะครับ เอาผ้ายางให้เบิ้งในในกับเขามาแล้วเปียกกับย่อมแล้วเอา นะครับลงยาแล้วนะครับ นี่ตั้ง โอ้ยมันเป็นห้วยบงสิมีการมั่งมีกิ่งมั่ง นะครับ นี่นะครับ เอาเบิ้งเอาเด้อไอ้บุรุ นี่นะครับ มันสิอยู่วังนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่เขาตั้งลองห่างๆได้เนี่ยนะครับ แต่ว่าหญ้ามันหญ้ามันมันมันตกลงนะครับ นี่ผลของการตั้งร่องห่างๆนะครับ อ่าผมพาเข้ามาดูอย่างนี้นะครับมาซ่อมเอาพี่น้อง มันย่างเขาได้อยู่ นะครับ แต่ว่ามันจะเปียกเท่านั้นแหละ หน้าฝนนะครับ นะครับเงาพอดพูดพี่น้องเลย นะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์นะครับ ผ้าบุกปลานะครับ เอาซ่อมเบิ่งเอา คือยังสิไปยิ่งไก่ปลานี่แหละ เอามันเป็นกิ่งก็ออบ นะครับเป็นก้าน นะครับ ยุ่งไรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้กู้แล้วนะครับ นี่นะครับ เบิ่ง ฝนตกพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาออกไปพี่น้อง นะครับ ให้เบิ่งกันนะครับ มันจะเป็นมันจะแตกกิ่งออฟ กิ่งแบบที่ออฟว่าหรือว่าไอบลูนะนะครับ พอดีเกษตรออฟเขาถามมาว่าเป็นห้วยบงแบบไหนนะครับ นะครับ เอา นะครับ โอ้พี่น้องมันเปียกนะครับ บรรยากาศ เนี่ยนะครับ สิเป็นคือกันเบิดนะ นะครับ เอา เป็นห้วยบงเก้าสิบนะครับ เออมันก็แปลกนะ แปลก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 มากนะครับ มันไม่เหมือนอ่าพันธุ์อันชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราไปปลูกที่ อีกแปลงหนึ่งกับสูงยาวนะครับ ท่วมหัวเลยล่ะสองเมตรสามเมตรกว่านะครับ นะครับนี่เป็นห้วยบงนะครับ ก็พามาสังเกตเบิ้งนะครับเบิ้งได้สำเนียงพี่น้อง <coughs> นะครับเพราะว่า นะครับ มันมันมันเป็นหน้าฝนแล้วครับ มันเป็นภูมิหรอกอะมันเข้าไปยากแล้วครับ นะครับ สังเกตให้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ปลูกมาตุล่านะครับ เออ ยุ่งไรพี่น้อง นี่นะครับ มันจะเป็นการเป็นกิ่งยังสิ ลืมขวดหัวเบิ้งน่องไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศภายใน ไร่มันครับ คือยังเสียมาจอบเบิ้งอีหยังนี่แหละ นะครับ เอา คักอยู่พี่น้อง มันมันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนอ่า ไร่ไอ้แปลงที่ผมไปถ่ายมาเหมือนกันครับ โอ้มันแตกเป็นกิ่งยังสิ มันคือบ่เป็นกิ่งคือกันอันกับแปลงที่เขาเอามาปลูก นะครับ แต่หัวดกนะครับ ห้วยบงซุ้มมือนี่นะครับ ปันหวีกล้วยได้แหละพี่น้องเอ้ย นะครับนี่เบิ้ง เบิ้งชัดๆกันอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปดูต้นตำรับที่ผมถ่ายมานะครับ เอ๊ะมันทำไมมันไม่เหมือนกัน โอ้พี่น้องเอ้ย มุน ออกปอก นะครับ โอ้ เนี่ยนะครับ เป็นห้วยบงเก้าสิบนะครับ พามาสำรวจพามาดูนะครับ เมื่อเดือน เมื่อเดือนที่แล้วก็มาดูนะครับ โคตรเบิ่งบ่ไหลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งซ่อมเบิ่งจังหน่อย อ๋อมันเป็น แตกกิ่งอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์แบบ เออ มันคือบ่คือกัน เนี่ยนะครับลักษณะต้นมัน อ้าวมีใบมีใบหยิกอยู่ด้วยนะพี่น้องนะครับ แปลงนี้เราปลูกอ้อยนะครับพอปลูกอ้อยเสร็จครับก็ ปลูกมันในยักไรนี่แหละที่นี่บัดนี้เพิ่นเลยลากเงาเลยนะครับลงมาปลูกเต็มเอาเต็ม steam เลยปีนี้นะครับ เป็นมันห้วยบงเนาะพี่น้อง เขาท่าอยู่ เนี่ยนะครับ ซ่อมบึง ซ่อมบึงนะครับ เอ๊ะต้นมันจะบ่สูงครับแต่ว่าอีกแปลงหนึ่งแปลงที่ลงใหม่ๆสูงครับสูงชะลูดเลย เอ๊ะ นะครับ ผมต้องเอาคลิปที่ที่ ไปหาคลิปนั้นมาดูนะครับดกครับเขาเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าดกนะครับ หัวเขาเนี่ยนะครับ เพราะว่าวันนี้เกษตรออฟทำเกษตรง่ายๆมาถามบอกว่าไอ้เป็น ห้วยบงแบบมีกิ่งหรือแบบไม่มีกิ่ง มันแตกกิ่งเป็นหลายๆกิ่งไหมนะครับ สองกิ่งสามกิ่งนะครับ ใบมันที่หนาๆนะครับ นี่แหละ มันมันเข้าเดินเข้าไปไม่สุดแล้วครับเพราะว่ามันมันมันโดนน้ำฝนแล้วมันก็โตแล้วครับ เนาะ ก็พามาดูนะครับห้วยบงเก้าศูนย์อีกแปลงหนึ่งนะครับ เง่าแปลงนี้นะครับ สิได้กู้ฟังนี่ก็ละมั่งนะครับ นะครับ โอเคครับขออนุญาตจบไปนี้นะครับครับ